เผยไม่ดูฉากเลิฟซีน ปล่อยให้สาวเบลล่าลุยเต็มที่กับงานค่ะแหมเรียกได้ว่าหลายคนนั้นก็รอลุ้นละค่ะว่าหนุ่มเวียร์เขาจะว่ายังไง เมื่อคืนนี้ละครที่หวานใจคนสวยอย่างสาวเบลล่ารานีมีฉากเลิฟซีนสุดหวานกับพระเอกหนุ่มอย่างโป๊ปธนวัฒน์ในละครเรื่องร้อยเล่ห์มารยา งานนี้เมื่อได้เจอหวานใจตัวจริงของเธอนั้นอย่างหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์คณารศถามถึงละครเรื่องนี้กันหน่อยค่ะว่าเมื่อคืนนี้ฉากจูบแบบดูดดื่มเลยเป็นไงบ้าง ผมไม่ได้ดูเลยครับ ผมไม่ได้ซีเรียส เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นการทำงาน จริงๆแล้วผมเองก็เป็นนักแสดงเหมือนกันครับ ผมก็ทราบดี ผมถ่ายฉากเลิฟซีนมาเยอะมาก เรารู้สึกเฉยๆ แปลว่าเราใจกว้าง คือต้องใจกว้างในการทำงานครับ เพราะว่างานก็คืองาน ชีวิตส่วนตัวต้องแยกกันด้วยครับ แหมเรียกได้ว่า พอเทพบุตรเข้าใจแฟนสาวแบบนี้ล่ะก็ไม่มีปัญหาใดๆอย่างแน่นอนค่ะ